เอาอีดีกว่าตั้งใจคืนนี้จะเอากี่ดอก
อ่ะ
ถ้าถ้าจะขึ้นไปกี่ดอก
อ่ะ
กี่ดอก
อ่ะ
กี่ดอก
สองรอบ
สองดอกเออเอาโอเคไปเลยเชิญโอเคมีความสุขเยอะๆไป
ไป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  ไปไปไป
เออคิงพอน้องสาวกบไม้เมสวนนะ
อืม
ปูดโค นาหักไม่นาหักบอด จีบบอ
ที่ยังมาจีบ
นี่อย่างคุณมากล้ากะ
มันก็มีแฟนแล้วกะ
ไปมีไอ้ ไปมี
ทิ้งหูได้ไร
โหถ้ามีแฟนก็ต้องนั่งตัวฮันละกา
ก็แฟนมันมีนี่หรอก
ไปไปเข้าไปเอวเข้าไปจีบพอเข้าไปอู้คารมคิงดีโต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 ไปใครไปกินใครมากินที่มาลามะฮัลโหลลองถามก่อนเนอะ อ่า อะจืบ อีโอ้ไปแหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเข้าไปแหมเข้าไปแหม ใกล้ๆไปอายไปเขินนี่หยัง ที่มาจอบกับมายิงที่จอบพ่อใจอะให้ห้องพ่อใจมาหื้อน่ะ
โอ้ ห้ามมาชอบพ่อใจ
แล้วยิงจอบมายิงอ่ะ
เออ
อ่ะกดเข้าไปใกล้ๆถามเมื่อแรกชื่อยังก็ถามป้า
ชื่อน้องพิมพ์
มันแม่นหรอเดี๋ยวถามก่อนน้องชื่ออะไรครับ
เกียวค่ะ
ฮะมาคนละคนละยี่ก่อนอย่างกับพิมพ์ยิ่งไม่ฟังใจอย่างกับพิมพ์ล้ำเหลือ ถามเปิ้ลใหม่อะ
ฮะไปหูใดชื่ออย่าง
เอา
ฮะก็เดาแบกอะ ว่าชื่อน้องพิมพ์อะ
ทำ ทำหนู
หันหน้าไปอู้กับบักก้าซบตากะ
เออเนี่ยมากล้าอืม
เออ
มีแฟนหรือยังครับน้องน้องเกียวเหรอ
ใช่น้องเกียวค่ะเนี่ยแฟน
น้องเกียวมีมีแฟนหรือยัง
จะเป็นแฟนกับ
เอาละบ่เฮ้ยใครได้เอาปีกเชียงใหม่ละ เปิ้นจอบคุณเนี่ยเปิ้นจอบคุณเนี่ย
กับ กลับกลับด้วยได้ไหมคะเป็นกะเหรี่ยง
อ่ะ
ไปไป
ที่เชียงใหม่ด้วยกันบอก
ไปปีปีไปบอกไปไป
อ่ะ
คิงจีบตีอ่ะจวนอยู่ๆก็จวนเปิ้นปีกเนี่ย
เออ
เออ
เออบอกกล้าไปนะ
ใครไปไปโดยคุณอ่ะ
บอกไปบอกกล้าไป
เออต้องอูจีชื่อหยาง
อืม
กินข้าวหรือยัง ใส่เตียวในสีหยางเออยิงลองถามเออยิงลองถามเปิ้ลเลยอ่ะจีบอ่ะยิงลองถามเปิ้ลแล่มันไม่เป็นหยัง
ฮะ
แต่เสื้อเนื้อโครงเสียง
เอา
ใส่อะไรอย่าง
อ๋อ
โอ้ยมาทำมาได้กินแล้วบอกเลย
อ่ะ แล้วพี่ใส่กางเกงในสีอย่าง ใส่อย่าง
สีขาว
ขอพ่อครับ
เออบอกตัวใช่ไหม
ขอพ่อมันสี
มอพ่อมอพ่อ
ไหนบอกบอกตัว
ขอพ่อมันสีอย่างแต่
เอา
สีดำ
อ้าว
เอา
ตะกี้ยังว่าสีขาว
โอ้แออู้แม่น่ะ
อีไม่ได้หักเหรียญแล้วถ้าจีบสาวอีไม่ได้กินแน่นอน
อันนี้อันนี้มาจีบเหรอ
มาจีบ
มาจีบ มาจีบเนาะ
ก็จะมาถามว่ากินข้าวกับหยางอ่ะอู้ลองสอนเป็นภาษากะเหรี่ยงดีกว่า
อ่า ออเมเลีย
อีลู่จ้างออก
ถ้าถามว่าภาษาคิงไปถามว่ากินลูก รู้จักลูกไหม
ไม่รู้ว่า
ลูกเลือดที่เอาเลือดมาทำแล้ว
โอ้
เออมันถามว่ากินลูกเป็นไหมดู
แบบนี้นี่จีบสาวติดเลยค่ะ
อ๋อ
ไปกลับ ไป
แค่นี้เหรอ
ไป จีบติดเลยไป
อ่ะ
ไปไป
เอ็ก
ถามว่ากินลูกนี่นะ
เบค ไปค่ะ อ่ะคุณน้องไปไปนี่ไปนี่ไปไปไป ไป ไป
เดี๋ยวเอาออกซิเจนขึ้นมาด้วยเด้อ
ไปดิ เอาไปดิออกซิเจนไหนอ่ะมีไหนอ่ะ
เดี๋ยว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 จะพาเพื่อนเพื่อนพี่ขึ้นห้องใช่ไหม
ฮะ ใช่
เออสั่งออกซิเจนรอเลยเออสั่งออกซิเจนรอเลย
โอเคได้ ต้องสั่งทางไหนฮะ
เออ
สั่งทำไมล่ะฮะ
ดูสภาพก่อน
ไม่เป็นไร
เอาเออสั่งออกซิเจนเสร็จเอาสายน้ำเกลือขึ้นมาด้วยอ่าขึ้นมาด้วยไปถ้าขี่ขึ้นไปนะแล้วก็จองวัดไปด้วยเลยนะ
เหรอ โอ
เออจอ้งศาลาศาลาไหนก็จองไว้เลยนะถ้าเพื่อนขึ้น
ให้ให้คนขุดไว้เลยไหมฮะ
เออให้คนขุดไว้เลย
ขุดไว้เลยเนาะโอเคเนาะ
โอเค
อ่ะ
ไปไป
คิงยังเก็บไปอยู่
ขุดที่ไว้
คนน้องมาจวนแหกขึ้นน้องอ่ะ
เออ
แต่ขุดไว้แล้วขุดที่ไว้แล้ว
นะ
ขุด
เปิ้ลจะฟังคิงเลยนะถ้าขึ้นไปได้ฟังแน่
เออ
เตรียม
เอาอีดีกว่าตั้งใจคืนนี้จะเอากี่ดอก
อ่ะ
ถ้าถ้าจะขึ้นไปกี่ดอก
ฮะ
กี่ดอก
ฮะ
กี่ดอก
สองดอก
สองดอกเออเอาโอเคไปเลยเชิญโอเคมีความสุข
ไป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 
ฮะ
เยอะๆไป
ไปไปไป เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆอ๋อ
สองดอกกันนะมาเฮ้ย หาพอสภาพนี่
Nyaman ni je nya. Man.
สามนิ้วสามนิ้ว
สามนิ้วสามนิ้ว
เออสามี
คาราบาวสามนิ้วอันนี้มาสองนิ้วสามนิ้วดิเออสามนิ้วยิ้มกว้างๆเลยยิ้มกว้างๆเลยยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆ เอา